วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยไลฟ์ได้สวยนะคะ เหมือนเราใช้กล้องใหญ่เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วใช้แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่ากล้องเรายังไม่สวยเลย เวลาออกกล้องรู้สึกว่าไม่สวยใช่ไหมคะ ลองวิธีนี้ดูนะคะ ด้วยการใช้แอปพลิเคชันนะคะ Prism Live ในการไลฟ์สดผ่าน Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแหม่มจะมาสอนวิธีการไลฟ์สดด้วยแอป Prism Live นะคะ ผ่าน Facebook ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะไปที่ Play Store นะคะสำหรับ Android แล้วก็พิมพ์นะคะ Prism Live นะคะ Prism Live Studio ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะก็แตะเข้าไป กดติดตั้งเลยค่ะ พอติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ก็กดเปิด เขาจะมาหน้านี้นะคะ ก็อนุญาตนะคะ จะใช้คาเมล่านะคะ กล้องไมโครโฟน อะไรแล้วแต่ทั้งหลายแหล่นะคะ ก็กดโอเคอย่างเดียวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็กด เฉพาะครั้งนี้นะคะ อนุญาตให้ Prism Live ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอใหม่ก็ กดเฉพาะครั้งนี้ไปก่อนก็ได้หรือแล้วแต่นะคะ จะกด ขณะใช้ก็ได้นะคะ แต่ครูแหม่มกด เฉพาะครั้งนี้ไปก่อนนะคะ ก็กดอนุญาตนะคะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็กดโอเคเข้าไปเลยค่ะ นะคะ หน้านี้ก็ครูแหม่มอัดเสียงแล้วพอดีว่า ใช้แอปอัดมันก็ไม่มีเสียงนะคะ เลยต้องมาพากย์ทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาที่หน้านี้ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ดูตรงจุดด้านบนนะคะ 3 จุดนะคะ แตะเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันแรกบรรทัดแรกนะคะ ก็ หมายความว่าเวลาที่เราไลฟ์สดแล้วเราอยากจะโชว์ที่มันจะมีโชว์เขาเรียกว่า เขียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีกระดาษมีโชว์อะไรเงี้ย แล้วมันกลับด้านนะคะ เราให้เราดูตรงจุดสีขาวนะคะ ให้เรากดตรงจุดสีขาวด้านบนเนี่ยนะคะ ให้มันเป็นสีเขียวนะคะ พอจุดสีขาวมันเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่า ครูแหม่มใช้วิธีการอัดเสียงเข้าไปนะคะเดี๋ยวดูนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นกลับด้านอยู่นะคะ จะกลับด้านอยู่เห็นไหมคะ พอสีเหลืองเนอะ เปิดให้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เขาก็จะไม่กลับด้านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการเขียนหน้าจอหน้ากระดานโชว์อย่างเงี้ย เราก็กดตัวนี้อันแรกเลยนะคะ ให้มันเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวนี่แหละนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวหนังสือเนี่ยไม่กลับด้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากดเปิดไปแล้วเนี่ย หน้าเหมือนจะดูแปลกๆเนอะ เดี๋ยวดูบรรทัดที่2นะคะ บรรทัดที่2ก็ จะเป็นเกี่ยวกับการเซฟนะคะเซฟวิดีโอเซฟไลฟ์ที่เราไลฟ์นะคะ พอเราไลฟ์จบแล้วเนี่ยเราสามารถเซฟนะคะ คือเราก็กดเปิดเอาไว้เลยนะคะ ตัวบรรทัดที่2นะคุณแบบอ่านมองไม่เห็นนะคะ พอดีมันไกล <laughs> มันตัวเล็กมากนะคะ ก็อธิบายให้ฟังนะคะแค่เรากดเปิดไว้เป็นสีเหลืองหรือว่าสีเขียวแบบเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะเซฟวิดีโอของเราแล้ว ทีนี้เราจะมาดูตัวเอฟเฟกต์ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีแบบเป็น beauty นะคะ เป็น ให้เราเลือกสามารถเลือกได้เลยนะคะ เราอยากได้หน้าแบบไหนนะคะ สวยๆนะคะ ก่อนไลฟ์นะคะ ก็มาเลือกตรงนี้ก่อนเลยนะคะ อยากได้ประมาณไหนจะมีเซลฟี่มี beauty นะคะ ก็ดูที่มันแบบเหมาะกับเราเนาะอย่าแบบว่าโอเวอร์เกินไปนะบางภาพมันก็ไม่มันบางทีคุณแบบรู้สึกว่าหน้าตัวเองแปลกๆเลยนะคะ ใช้พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเหล่านี้เนาะหน้าเรากลมๆกลายเป็นหน้าแหลมอะนะคะ ก็ลองเลือกตามความเหมาะสมเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็คุณแบบใช้วิธีการพากย์เนาะ คือเราไม่รู้แล้วล่ะ เพราะว่าเรา อัดนะคะ อัดซ้อนกัน แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวซ้ายมือที่เป็นคทาอันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวคทาเนี้ยจะใช้คู่กับตัวเอฟเฟกต์รูปแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ ถ้าต้องการที่จะใช้ตัวเอฟเฟกต์ที่มันมีคทาตรงนี้นะคะ ก็จะต้องใช้เป็นภาพธรรมดาของเราเลย ไม่ต้องไปใส่เอฟเฟกต์ beauty นะคะ ต่างๆ ไม่ต้องใช้นะคะ ถึงจะใส่ตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้กดตรงคทานะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นเอฟเฟกต์รูปต่างๆนะคะ ให้เราสามารถเลือกนะคะ เอามาใส่ตอนเราไลฟ์สดสวยๆ เห็นไหมคะ เอฟเฟกต์เหล่านี้นะคะ ก็จะมีข้อดีเวลาที่เราเลือกใช้เนี่ย จะทำให้หน้าเราเนียนสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เลือกเลยอยากเล่นตัวไหนนะคะ ลองเล่นดูนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยหน้าเนียนนะคะ เวลาออกกล้อง แต่ว่าขอแนะนำนิดนึงนะคะ สายความรู้ก็เล่นแบบเบาๆนะคะ อย่าแบบอะไรที่มันแบบดูแล้วไม่น่าเชื่อถือก็อย่าเล่นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่ามาไลฟ์สดขายของก็โอเคนะคะอันนี้ก็สวยนะคะ เหมือนคล้ายๆกับจะเป็นฉากหลังเลยนะคะ แต่จริงๆมันก็ เราไม่ได้เปลี่ยน green screen นะ ไม่ได้มี green screen ก็สามารถใช้เหล่านี้ได้นะคะ ก็ทำให้ฉากของเราเนี่ยดูสวย ถ้าเกิดว่าบ้านใครไม่สวยก็ลองใช้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ green screen เนาะยังใช้ไม่เป็นก็ใช้ประมาณนี้ได้นะคะ ทีนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใส่ข้อความหรือว่าแทรกรูปภาพนะคะ ก็ให้ปัดตรงหน้าจอไปทางด้านซ้ายเลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หลักๆเราจะใช้อยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะคะ จะมีตัวแรกเนี่ยเป็น media นะคะ ตัว media นี้เราสามารถเลือกรูปที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เวลาที่จะไลฟ์สด สมมุติว่าเราอยากจะไลฟ์สดขายคอร์ส หรือว่าขายของเนี้ย เราก็สามารถเอาภาพ เข้าไปได้นะคะ เข้าไปโชว์ตอนที่เรากำลังไลฟ์สดได้ก็เลือกมา1ภาพนะคะ เขาจะมาอยู่ตรงนี้เป็น My Studio นะคะ ส่วนอันที่2นะคะที่จะแนะนำก็จะมีเป็นพวก เทคนะคะหรือว่า ข้อความนะคะก็เลือกจากตรงหน้าจอเนี่ยแล้วเราก็พิมพ์ได้เลยแล้วมันจะมีรูปแบบให้เราเลือกอีกนะคะเป็นตัววิ่งหรือว่าธรรมดานะคะแต่ว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็นฟอนต์ที่หัวนะคะก็ สามารถทำได้นะคะถ้าเกิดเป็นสายสร้างตัวตนนะคะก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะก็ กดดันนะคะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือที่เป็นขีดขึ้นลงเนี่ยเราก็สามารถขยายให้ตัวฟอนต์มันใหญ่นะคะหรือว่าเล็กลงนะคะทีนี้ก็จะมาอยู่ตรงหน้าจอของเราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสียงเพลงนะคะเราสามารถเลือกเสียงเพลงได้นะคะตรงนี้นะคะกดเข้าไปตรง music นะคะแล้วก็ดูตรงนี้เลือกฟังทีละเพลงได้เลยนะคะแต่อันนี้อาจจะไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าครูแบบใส่เสียบไมค์อยู่นะคะสามารถเลือกฟังอยากได้เพลงไหนเวลาไลฟ์สดก็กดเข้าไปแต่ว่าครูแบบไม่แน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเวลาที่เราไลฟ์สดหน้าเพจ Facebook นะคะเพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดไม่ใส่เสียงเพลงดีกว่านะคะทีนี้วิธีการที่เราจะเอาภาพเข้ามานะคะให้แตะไปที่ภาพเลยนะคะภาพก็มาโชว์ที่หน้าจอแบบนี้แล้วเราสามารถขยายให้ใหญ่หรือว่าย่อให้เล็กลงได้แบบนี้นะคะแล้วก็เลื่อนจะไปไว้ตรงไหนก็สามารถเอาไปไว้ได้เลยนะคะตรงหน้าจอเรานะคะถ้าสมมติเราจะขายของเนี่ยก็เอาภาพเข้ามาเวลาไลฟ์สดนะคนเข้ามาเขาก็จะได้เห็นนะคะ ตัวนี้ก็อีกอันนึงนะคะตัว ชื่อนะคะ แคปชั่นเนาะแคปชั่นมันก็จะวิ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการไลฟ์สดนะคะกดตรงคำว่า ready นะคะ ตรง ready เดี๋ยวเราจะตั้งค่านิดนึงนะคะเราจะไลฟ์สดที่ Facebook นะคะก็ตรงคำว่า go live ดูตรงคำว่า go live นะคะ กดเข้าไปเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะก็ให้เลือก Facebook นะคะเราจะไลฟ์ที่ Facebook ก็เลือก Facebook จะไลฟ์ที่ YouTube ก็เลือก YouTube นะคะแต่อันนี้จะไลฟ์ Facebook ก็กด connect Facebook นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยอาจจะถ้าหากว่าเราไปไลฟ์ในกลุ่มไม่ได้นะคะเราอาจจะต้องเอา URL หรือว่าเขาเรียกว่า keyframe หรือเปล่าเอา key อะไรสักอย่าง keystream มาใส่เนาะแต่วันนี้คุณไม่ได้สอนตรงนั้นนะคะจะสอน connect with Facebook ก่อน ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะก็ให้กดตรง
Facebook กันอยู่แล้วนะคะ
Facebook นะคะ connect with Facebook นะคะแล้วก็อันแรกเนี่ยนะคะจะเป็น ครูแหม่มมาริวันนะคะนี่จะเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะถ้าจะไลฟ์ที่โปรไฟล์ส่วนตัวก็ให้เลือกตรงนี้นะคะก็จะมีแบบeveryone นะคะก็คือให้ทุกคนเห็นได้หรือว่าเราอาจจะเป็นส่วนตัวหรือว่าจะให้เฉพาะเพื่อนฉันนะคะก็แค่กดให้มันขึ้นเป็นสีเหลืองๆนะคะอยากจะให้เพื่อนเห็นหรือจะ เพิ่งจะฝึกไลฟ์นะคะ ก็ตั้งค่าเป็นส่วนตัวไปเลยนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็จะเป็น My Group นะคะ My Group ก็คือกลุ่มนะคะ กลุ่มที่เราจะเข้าไปไลฟ์สด บางคนมีกลุ่มนะคะ อยากจะเข้าไปไลฟ์สดขายของ หรือว่าอาจจะมีคอร์สออนไลน์ แล้วอยากจะเข้าไปไลฟ์สดในคอร์สนะคะ ก็เลือกจากตรงนี้เลย แต่ว่าการที่จะเข้าไปไลฟ์สดในคอร์สเนี่ยอาจจะต้องไปตั้งค่าในคอร์สก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไลฟ์หน้าเพจ Facebook หรือว่าโปรไฟล์ส่วนตัวสามารถไลฟ์ได้เลยนะคะ ก็เลือกเอานะคะว่า ถ้ามีเพจก็ไปไลฟ์ที่เพจจะดีกว่านะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีเพจก็เลือกเป็น Facebook ส่วนตัวได้นะคะ หลักๆแล้วก็คือตั้งค่าแค่นี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปไลฟ์โดยการใช้ Prism Live เข้าไปไลฟ์สดใน Facebook ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูแหม่มจะลองไลฟ์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก่อนไลฟ์นะคะก็ไปเขียนหัวข้อก่อนนะคะ ดูตรงด้านบนนะคะ please enter the title นะคะ ให้เราเขียนหัวข้อไลฟ์ของเราก่อนนะคะ ว่าเราจะไลฟ์เรื่องอะไร เดี๋ยวครูแหม่มจะพิมพ์ว่าสร้างตัวตนแล้วกันเนาะ เราจะไลฟ์เกี่ยวกับการสร้างตัวตนนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดด้านบนนะคะ กดดันด้านบนเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราจะต้องเปลี่ยนเป็นครูแหม่มก่อนนะคะ เพราะว่าจะไลฟ์ที่หน้าเพจ เมื่อกี้มันจะเป็นที่คอร์สเนอะพอเราเปลี่ยนแล้วก็กดนะคะ start ได้เลยนะคะ go live ได้เลย รอสักครู่นะคะ มาแล้วนะคะ นี่คือเข้ามาไลฟ์ที่หน้าเพจแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดไลฟ์ที่หน้าเพจเราสามารถเชื่อมต่อแบบนี้แล้วก็ไลฟ์ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องไลฟ์ในกลุ่มเนี่ย มันจะต้องไปตั้งค่าก่อนนะคะ ต้องเข้าไปที่กลุ่มก่อน เหมือนกับว่าต้องอนุญาตให้ใช้แอป Prism Live เข้าไปไลฟ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ
แล้วตรงนี้นะคะเราสามารถกด save ได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราจะกด save ลองดู เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอตอบให้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ครูแหม่มด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ครูแหม่มสอนสร้างธุรกิจความรู้ รับปรึกษาการทำออนไลน์สอนตัดต่อวิดีโอ สวัสดีค่ะ